หากพูดถึงกีฬาแข่งรถ หลายๆ คนก็คงจะนึกถึงการแข่งรถประเภท จี ที หรือว่า Formula วัน แต่ในวันนี้ผมจะมานำเสนอการแข่งรถในประเภทใหม่ๆที่คุณอาจยังไม่รู้จักครับ การแข่งรถประเภทนี้เป็นที่โด่งดังมากในประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งมันก็คือการแข่งรถประเภท NASCAR ครับ NASCAR เป็นการแข่งขันรถประเภทหนึ่ง ซึ่งคำว่า NASCAR ย่อมาจาก National Association for Stock Car Auto Racing ถูกจัดตั้งโดย บิล ฟรานซ์ ซีเนียร์ เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด และได้มีการจัดแข่งขันในฤดูกาลแรกขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ภายใต้ชื่อ NASCAR Strictly Stock Series โดยการแข่งขันแรกของฤดูกาลถูกจัดขึ้นที่สนามแข่งรถ Charlotte Speedway รัฐแคโรไลนา ประเทศสหรัฐอเมริกา เมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายน ซึ่งผู้ชนะในสนามนี้ก็เป็นคนเดียวกับผู้ที่ชนะแชมเปี้ยนชิพของปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ครับ นั่นก็คือโรเบิร์ต ไบรอน และได้มีการแข่งขันมาจนถึงปัจจุบัน การแข่งขัน NASCAR ถูกแบ่งออกเป็นลีกต่างๆมากมาย โดยการแข่งขันภายใต้ชื่อ NASCAR ของประเทศสหรัฐอเมริกานั้น ที่ได้รับความนิยมจะมีด้วยกันทั้งหมด สาม ลีกครับ ก็เหมือนกับฟุตบอลนะครับ ที่จะมีพรีเมียร์ลีกเป็นลีกสูงสุด และมีลีกอื่นๆรองลงมา NASCAR ก็เช่นกันครับ ลีกสูงสุดของ NASCAR มีชื่อว่า NASCAR Cup Series ลีกรองลงมามีชื่อว่า NASCAR Xfinity Series และ NASCAR Ganders อาร์ วี and Outdoor Truck Series ซึ่งเป็นลีกที่สามครับ นอกจากนี้ก็ยังมีลีกที่ใต้ลงไปจากนี้ครับ แต่ไม่ได้รับความนิยมเท่า เช่น เอ อาร์ ซี เอ Menard Series นอกจากการแข่งขันในสนามแล้ว ทาง NASCAR ยังมีการจัดแข่งขันแบบ e-sport ด้วยครับ เช่น eNASCAR Coca-Cola iRacing Series ซึ่งเป็นการร่วมมือกันของ NASCAR และเกม iRacing ครับ NASCAR เป็นการแข่งขันรถประเภท Stock Cars พูดมาถึงตรงนี้ทุกคนก็คงสงสัยกันใช่ไหมครับว่า Stock Car คืออะไร Stock Car ก็คือรถทั่วไปที่ถูกวางขายตามท้องตลาด แต่ถูกปรับเปลี่ยนและปรับแต่งขึ้นมาเพื่อให้เหมาะสำหรับการแข่งขันครับ ซึ่งรถในปัจจุบันที่ร่วมการแข่งขัน NASCAR Cup Series ก็จะมีทั้งหมด สาม รุ่นครับ คือ Toyota Camry Chevrolet Camaro และ Ford Mustang ครับ